สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราพามาเดินที่ถนนคนเดินปากน้ำสมุทรปราการ เขาจะจัดกันที่บริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ที่เห็นจะเป็นแบงก์กรุงเทพ จัดยาวเรื่อยไปเลยนะคะ จนถึงตรงถนนที่จะข้ามไปตรงตลาดปากน้ำที่ขายอาหารทะเลนะคะ ร้านที่มาส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นร้านอร่อย ร้านดังของปากน้ำเลยก็ว่าได้นะคะ หลายๆร้านก็จะมาจากตลาดราชานะคะ ตลาดราชานี้ก็ถือว่าเป็นตลาดสตรีทฟู้ดชื่อดังของคนปากน้ำเลยอะค่ะ
ข้าวผัดไทยไหมครับ หอยทอดเท่าไหร่
อย่างร้านนี้นะคะ ร้านบัวลอยกัลยาค่ะ บัวลอยสูตรเม็ดข้าวเหนียวดำนะคะ ปกติแล้วเขาจะขายที่ตลาดราชานะคะ แต่ถ้ามีงานถนนคนเดินเขาก็จะมาขายตรงนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้มีแค่1กับ2ครับ2วัน
ลืมบอกไปนะคะว่าถนนคนเดินเนี่ยเขาจะมีจัดทุกๆวันที่1แล้วก็2ของเดือนเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีจัดเป็นประจำ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาเดินนะคะ อาจจะต้องโน้ตเอาไว้เลยนะคะ กันลืมค่ะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เราก็เดินมาจนถึงตรงนี้ค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆท่อน้ำเนี่ยนะคะ แต่เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าตรงนี้คือสัญลักษณ์อะไรนะคะ ใครพอจะทราบก็คือเม้นต์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินต่อกันเลยนะคะ ยังมีอีกหลายๆร้านที่น่าสนใจค่ะ ไปกันเลยค่ะ
นี่ขายอะไรอ่ะ โอ้ คนเยอะจังล่ะ
ร้านไหนจ้า
หมูสวรรค์หมูกระเทียม อ๋อ แล้วก็เป็นกับข้าวนะคะ
ลูกค้าสนอกสนใจนะคะแวะมาดูก่อนได้เลย ปากท่อทองเหลืองไหมคะ ของที300จ้า
อันนี้อะไร อ๋อเป็นพวกสเต็กนะคะ สเต็กหมูสเต็กปลาเขาจัดเป็นเซตไว้แล้วอ๋อ เข้าใจทำเป็นชุดไว้แล้ว ขนม น่ากินจังเลย อ้อ ร้านนี้อะไรคนมุงข้างหน้านี้ เออ อะไรร้านนี้คนเยอะนะเนี่ยยำเหรอ อ๋อยำต่างๆยำพุซ่า ร้านยำร้านนี้คนเยอะอ่ะ ดูเครื่องสิโอ้ยเครื่องยำน่ากินเนาะ
ใครมีแอปพลิเคชันโลตัสนะคะมารับนะ
เออ
รับเป็นอะไรดีคะ
เครื่องน่ากิน
รับอะไรดีคะลูกค้า ของหนูยำมะม่วง ยำมะม่วงปลากรอบหนึ่งยำมะม่วงปูจืดปลากรอบหนึ่ง เป็นสองกล่องนะกล่องหนึ่งใส่ปูกล่องหนึ่งไม่ใส่ปู ยำมะม่วงปลากรอบหนึ่ง
ฟรี200 บาทนะคุณลูกค้าบอกเลยว่าเฉพาะสาขาสมุทรปราการสาขาเดียวเท่านั้นด้วย
นี่ก๋วยจั๊บร้านนี้ โอ้หอมอ่ะ กินก๋วยจั๊บซื้อก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บน้ำข้นสูตรโบราณนะคะบายคุณหนิง60 บาท อ๋อธรรมดา60เกาเหลาก็60คนเยอะนะเนี่ยลองชิมดีกว่า เอาก๋วยจั๊บดีกว่า โอเค นี่คือคิวนะคะ ประมาณ 5:20 ตอนนี้ก๋วยจั๊บนะคะสูตรโบราณบายคุณหนิงนี่ตรงนี้คนเยอะมาก ต่อคิวนะคะต่อคิวเมื่อกี้เราก็ไปต่อเราซื้อมาแล้วนะคะ คนเยอะจริงๆขายดีมาก อ๋อร้านนี้ก็ร้านดังนะกระเพาะปลาเฮียหนุ่ยอันเนี้ยเจ้าดังของปากน้ำเลยนะ กระเพาะปลาเฮียหนุ่ย